โปเกมอนheartgold ตอนที่ 1 ฮิโนอาราชิ ฉันเลือกนาย น่าสนใจ โอ้ ขออภัย พอดีฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่นะ ขอโทษที่ให้รอนะ ยินดีต้อนรับสู่โลกของโปเกมอน ชื่อของฉันคือศาสตราจารย์โอคิโดะ แต่ทุกคนเรียกฉันว่าศาสตราจารย์โปเกมอนละนะ แต่ก่อนอื่น ฉันอยากให้เธอรู้อะไรเกี่ยวกับโลกนี้สักหน่อย โลกนี้เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตที่รู้จักกันว่าโปเกมอน มนุษย์อย่างเราใช้ชีวิตร่วมกับโปเกมอนในฐานะเพื่อน บางครั้งเราเล่นด้วยกัน บางครั้งเราทำงานร่วมกัน บางคนใช้โปเกมอนของเขาในการ battle และพัฒนาสายสัมพันธ์กับพวกมัน ทีนี้ทำไมไม่บอกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวเธอหน่อยล่ะ เป็นเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงเหรอ ช่วยบอกทีสิ ผู้ชายครับ บอกชื่อเธอมาหน่อยสิ ผมชื่อฮิบิกิครับ ฮิบิกิคุง เธอพร้อมแล้วหรือยัง เรื่องราวการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ของเธอที่ยังไม่ถูกเล่าขาน ประสบการณ์ที่สนุก ประสบการณ์ที่ยากลำบาก มีอีกหลายอย่างที่กำลังรอเธออยู่ ความฝัน การผจญภัย ไปลุยโลกของโปเกมอนกันเถอะ แล้วเจอกันใหม่นะ นี่คือเครื่องวี เครื่องวีก็เป็นที่นิยมในโจโตเหมือนกัน นี่คือทีวี แต่ยังไม่ดูดีกว่า การผจญภัย ตื่นเต้นสุดๆ ฉันรักโปเกมอน จากโคโตเนะ
ไงฮิบิกิ ลูกตื่นสักทีนะ เมื่อกี้โคโตเนะเพิ่งมา แกกำลังเล่นซ่อนแอบกับมาริวน่ะ โอ้ แม่ลืมไปแน่ คนรู้จักเราศาสตราจารย์อุสกิให้ลูกไปหานะ แกว่าแกมีเรื่องจะวานลูกหน่อย รู้ว่าแลบอยู่ที่ไหนใช่ไหม อยู่ข้างบ้านแล้วนี่เอง เอาละลูกเตรียมของทุกอย่างก่อนออกไปแล้วหรือยัง เอาใส่กระเป๋านี่ไปนะ ส่วนนี้ trainer card สมุดจดบันทึกการเดินทางนะ อันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์เหมือนกัน ลองกดปุ่มต่างๆดู แล้วลูกก็จะรู้ว่าควรทำอะไร ศาสตราจารย์อุสกิกำลังรอลูกอยู่ ไปหาแล้วช่วยงานแกนะ
ไปก่อนนะครับ วาคาบะทาว บ้านของโคโตเนะ สวัสดีครับลุง สวัสดีฮิบิกิ โคโตเนะอยู่ข้างบนเนี่ยกำลังเล่นกับโปเกมอนของเขาเหมือนเคย ไม่ได้พาโปเกมอนของเธอมาด้วยเหรอ โอ้ ลุงน่าจะรู้อยู่แล้วนี่ เธอยังไม่มีโปเกมอนของตัวเองเลยนี่นา หวังว่าคงจะไม่ไปทำร้ายความรู้สึกเธอนะฮิบิกิคุง ไม่เป็นไรครับ
ฮิบิกิ ศาสตราจารย์อุซึกิกำลังรอนายอยู่ ได้ไปที่แลบแกยังอะ
ยังเลย ก็ว่าจะไปนี่แหละ ไปก่อนนะครับ ว่าไงฮิบิกิ ฉันได้ยินว่าศาสตราจารย์อุซึกิค้นพบโปเกมอนใหม่ด้วยละ
พิคาชูเป็นโปเกมอนที่วิวัฒนาการแล้ว ความจริงนี้ถูกค้นพบครั้งแรกโดยศาสตราจารย์อุซึกิ ฉันทึ่งมากกับการค้นพบของศาสตราจารย์อุซึกิ แกดังมาจากงานวิจัยการวิวัฒนาการโปเกมอนของแก ฮ่า ฉันอยากเป็นนักวิจัยแบบแกจัง
วาคาบะทาว สายลมแห่งการเริ่มต้นใหม่
ฉันชอบกระเป๋าเธอนะ
เอ๊ะ ใครมาด้อมๆมองๆตรงนั้นน่ะ นี่ นี่สินนะแลบโปเกมอนของอุซุกิผู้โด่งดัง เฮ้ย มองอะไรอ่ะ ถอยไป อ้าว อะไรของเขานะ หืมฉันเหรอ ฉันไม่ใช่ศาสตราจารย์หรอก แกอยู่ข้างหลังห้องอ่ะ สวัสดีครับ ว่าไงฮิบิกิคุง ฉันกำลังรอเธออยู่เลย เธอพอจะรู้อะไรเกี่ยวกับงานวิจัยของฉันไหม อย่างที่เธอรู้ ทุกวันนี้โปเกมอนถูกเก็บไว้ในมอนสเตอร์บอล แต่ก่อนที่จะมีการค้นพบมอนสเตอร์บอล ผู้คนเขาก็เดินไปไหนมาไหนกับโปเกมอน แบบที่โคโตเนะจังเพื่อนของเธอทำนั่นแหละ มอนสเตอร์บอลมันก็ดีที่เธอสามารถพาโปเกมอนไปได้หลายตัว แต่เดินไปกับโปเกมอนก็ให้ความรู้สึกผจญภัยมากกว่านะ มันอาจจะมีผลบางอย่างเกี่ยวกับการเติบโตของโปเกมอน หรือการวิวัฒนาการ เพราะงั้นฉันก็เลยจะมอบโปเกมอนให้กับเธอ เธอสามารถเดินเคียงข้างโปเกมอนนี่นอกโปเกบอล เพื่อดูว่าจะเกิดความรู้สึกพิเศษหรือสายสัมพันธ์ระหว่างโปเกมอนกับผู้คนได้ไหม เครื่องที่อยู่ตรงนั้นมีโปเกมอนให้เธอเลือก โอ้ ฉันเพิ่งได้อีเมล อ๋อ โอเค ฟังนะ ฉันมีคนรู้จักที่ผู้คนเรียกว่าผู้เฒ่าโปเกมอน แกตามหาของแปลกๆ และเพ้อเจ้อในสิ่งที่แกค้นพบ ยังไงซะ ฉันเพิ่งได้รับอีเมลจากแก บอกว่ารอบนี้ของจริง มันน่าจะเป็นไข่ของโปเกมอน แต่ว่าฉันยุ่งอยู่กับการวิจัยโปเกมอนอยู่เลย เดี๋ยวก่อน ฉันรู้แล้ว เธอไปแทนพวกเราได้นี่ ระหว่างพึ่งเธอได้ไหม เธอเลือกหนึ่งในโปเกมอนตรงนั้นได้เลยนะ แต่ที่ Monster Ball เพื่อดูโปเกมอนข้างในได้เลย จิโคริต้า โปเกมอนประเภทพืช วานิโนโกะ โปเกมอนประเภทน้ำ ฮิโนอาราชิ โปเกมอนประเภทไฟ เธอจะรับฮิโนอาราชิ โปเกมอนไฟสินะ ครับ ฮิบิกิ ได้รับฮิโนอาราชิจากศาสตราจารย์อุสกิ ว่าไง ชอบเดินไปกับโปเกมอนไหม มันไม่แย่ใช่ไหมล่ะ เธอพามันไปตลอดทางถึงบ้านผู้เฒ่าโปเกมอนได้เลยนะ ถ้าโปเกมอนของเธอได้รับบาดเจ็บ เธอควรจะรักษามันด้วยเครื่องนี้ ใช้งานง่ายมาก แค่เช็คที่คอมของฉันบนโต๊ะนั่นก็พอ ผู้เฒ่าโปเกมอนเดินทางไปทุกที่และตามหาของหายาก บ้านของแกอยู่เลยโยชิโนะซิตี้ไป ให้ขึ้นเหนือจากโยชิโนะซิตี้ไปอีกหน่อยนะ ฉันหวังพึ่งเธออยู่นะ ฮิบิกิคุง ฮิบิกิคุง ฉันอยากให้เธอเอานี่ไปด้วย เพื่อช่วยเรื่องงานของเธอ ตอนเริ่มต้นโปเกมอนจะอ่อนแอ อย่าลังเลที่จะใช้ potion ถ้าเธอคิดว่ามันเริ่มอันตรายแล้วนะ
ฮิบิกิ เธอเลือกฮิโนอาราชิสินะ น้องน่ารักจังเลย พอนายเดินกับน้อง น้องก็จะเป็นมิตรมากขึ้น นายควรหันไปคุยกับน้องด้วยนะ เออใช่ ทำไมนายไม่เอาน้องไปให้แม่ดูด้วยล่ะ
จริงด้วย
ไปก่อนนะ
เจอกัน ฮิโนอาราชิดูจะยังไม่คุ้นชินกับชื่อสักเท่าไหร่ ไม่ได้ตั้งชื่อซะหน่อย แม่ครับ ดูนี่สิ
ฮิบิกิโปเกมอนน่ารักจังเลย ศาสตราจารย์อุซึกิมอบให้เธอเหรอ
แล้วแกก็ให้งานผมมาด้วย
งานอะไรเหรอจ๊ะ
ให้ไปหาผู้เฒ่าโปเกมอน เห็นว่าอยู่แถวแถวโยชิโนะซิตี้ครับ
เข้าใจล่ะ ฟังดูยากนิดหน่อยนะ แต่ถ้าใครสักคนขอให้เธอทำบางอย่าง แปลว่ามันจะต้องสำคัญ จริงด้วย แม่เกือบลืมไปเลย โปเกเกียร์ของลูกส่งกลับมาจากร้านซ่อมแล้วนะ อ่ะ นี่จ้ะ
ฮิบิกิได้รับโปเกเกียร์
โปเกมอนเกียร์ หรือเรียกกันว่าโปเกเกียร์ เป็นสิ่งที่เทรนเนอร์ทุกคนควรจะมี รู้ไหม ลูกสามารถใช้โปเกเกียร์เป็นโทรศัพท์ได้เหมือนกัน จำวิธีใช้ได้ไหม
ลืมแล้วครับแม่ ซ่อมนานเกิน
งั้นกดปุ่มที่โปเกเกียร์นะ แล้วเลือกปุ่มโทรศัพท์ ชื่อของคนที่ลูกโทรหาได้จะถูกบันทึกโดยอัตโนมัติ จะโทรหาใครก็เลือกที่ชื่อเขาเลย ว้าว แม่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะโทรง่ายมาก มีอะไรเหรอจ๊ะ ลูกลืมทางไปบ้านผู้เฒ่าโปเกมอนเหรอ ขึ้นเหนือไปถนนหมายเลข30นะ ดูแลตัวเองด้วยนะลูก
ไปก่อนนะครับ ยังไม่ไปอีกเหรอ เครื่องนั้นสินะที่มีโปเกมอน นายอีกแล้วเหรอ บอกว่าอย่ายุ่งไง ไม่ยุ่งแล้วก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะ หืม ศาสตราจารย์อุซึกิ <laughs> ฉันเกือบลืมเรื่องนี้ไปเลย อ่ะ นี่เบอร์ของฉันนะ ฮิบิกิ บันทึกชื่อศาสตราจารย์อุซึกิไว้ในโปเกเกีย ถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะโทรหานะ ถนนหมายเลข 29 ถนนหมายเลข 29 ทิศตะวันตกไปโยชิโนะซิตี้ เฮ้ย โปเกมอนของนายเป็นไงมั่ง ถ้ามันอ่อนแอและไม่พร้อมจะ battle อยู่ให้ห่างหญ้าสูงๆไว้นะ ขอบใจมาก อ้าว ทางตัน พอดีฉันอยากพัก ฉันก็เลยจะ save เพื่อบันทึกความก้าวหน้าของฉัน ผ่านตรงนี้ไปก็จะเจอโปเกมอนที่แตกต่างกัน ถ้าเธออยากจับมันทั้งหมด ก็ต้องหาดูให้ทั่วเลย เธอปีนตะพักไม่ได้หรอก แต่เธอกระโดดลงมาใช้เป็นทางลัดได้นะ ถนนหมายเลข 46 ถนนหมายเลข 46 Mountain Road อยู่ข้างหน้า ไม่น่าใช่ทางนี้แล้วแหละ กลับทางเดิม กลับทางเดิม ถนนหมายเลข 29 ฉันกำลังรอโปเกมอนที่ปรากฏตัวเฉพาะตอนเช้า
เธอเห็นตะพักพวกนี้ไหม มันน่ากลัวที่จะกระโดดข้ามมัน แต่เธอสามารถไปวาคาบาทาวโดยไม่ต้องเดินผ่านหญ้าสูงได้นะ
ค่ะ ครับ น่ากลัวตรงไหน ทิศตะวันออกไปวาคาบะทาวน์ โยชิโนะซิตี้
เธอเป็นเทรนเนอร์มือใหม่ละสิ ดูก็รู้เลย ไม่เป็นไร ทุกคนก็เริ่มจากการเป็นมือใหม่ทั้งนั้น ถ้าเธอต้องการ ฉันช่วยสอนเธอสัก2-3เรื่องได้นะ
รบกวนด้วยครับ
โอเค งั้นตามฉันมาเลยอะชึบชึบ อะเดะ โอ้ ขอโทษด้วยนะ ฉันลืมไปว่าเธอยังไม่ได้สวมรองเท้าวิ่งเลย ฉันจะพยายามเดินไปช้าๆก็แล้วกัน รีบตามมาให้ทันล่ะ
ที่นี่คือ
โปเกมอนเซ็นเตอร์ พวกเขาจะรักษาโปเกมอนของเธอทันทีทันใดเลย เธอจะต้องมาหาพวกเขาบ่อยๆแน่ เพราะงั้นควรจะรู้จักให้มาก
เข้าใจแล้วครับ
ส่วนนี่คือโปเกมอนมาร์ท เขาจะขายมอนสเตอร์บอลสำหรับจับโปเกมอนป่า แล้วก็ของที่มีประโยชน์อื่นๆ
งี้นี่เอง
ถนนหมายเลข 30 ไปทางนี้นะ มีเทรนเนอร์ที่จะ battle กับโปเกมอนของเขา ถ้าเธอไปทางนี้อีกหน่อย ก็จะเจอบ้านของผู้เฒ่าโปเกมอน
ผมต้องไปทางนี้แหละครับ
อาชึบอาชึบ
ปู่ก็วิ่งไวจัง
ก็อย่างที่เห็น นี่คือทะเล โปเกมอนส่วนหนึ่งพบเจอแค่ในน้ำเท่านั้น อาชึบชึบ
รอด้วยครับ
ตามมาตามมา ส่วนนี่คือบ้านของฉัน สำหรับความพยายามตามฉันให้ทันของเธอ ฉันยกรองเท้าวิ่งให้เลย มันยังอุ่นอยู่เลย
ให้ก็เอา ขอบคุณครับ
ใส่ได้พอดีไหม ไม่ต้องกังวลไป อันนี้ของใหม่
ฮิบิกิได้รับรองเท้าวิ่งจากผู้เฒ่าไกด์ กดปุ่ม sprint ที่จอทัชสกรีนเพื่อวิ่ง หรือกดปุ่ม B ค้างก็ได้เช่นกัน วิ่งได้แล้ว ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งวิ่งเป็น
ไม่ว่าไปที่ไหนก็สนุกได้ เมื่อเธออยู่กับโปเกมอน
โปเกมอนได้รับประสบการณ์ในการ battle และจะเปลี่ยนรูปร่าง
ฉันได้ยินว่าโปเกมอนแต่ละตัวมีนิสัยของตัวเอง และมันมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสถานะของโปเกมอน
ฮิโนอาราชิ ตั้งใจเดินตามอย่างมาก
ตอนฉันยังหนุ่มๆ ฉันน่ะเป็นเทรนเนอร์อัจฉริยะเลย ให้คำแนะนำหน่อยก็แล้วกัน จับโปเกมอนให้เยอะๆ แต่เธอพกพาไปด้วยได้แค่6ตัวนะ ถ้าเธอจับเพิ่ม พวกมันจะถูกส่งไปที่คอมของเธอ มันไม่หนีไปไหนหรอก เพราะงั้นไม่ต้องกังวลไป จำสิ่งที่ฉันบอกไว้นะ ใจดีกับพวกมันให้มากๆล่ะ
ผมจะจำไว้ครับ
ฉัน battle กับเทรนเนอร์ที่ถนน โปเกมอนของฉันแพ้ ทุกอย่างยุ่งเหยิงไปหมด ฉันต้องพาพวกมันไปโปเกมอนเซ็นเตอร์
โยชิโนะซิตี้ เมืองแห่งดอกไม้หอมหวาน
เธออยากจะรู้ว่าเธอเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ที่เก่งขนาดไหนไหม เธอควรไปโปเกมอนยิมในทั่วโจโตและสะสมเข็มกลัดนะ พอผมโตขึ้น ผมจะเป็น gym leader ให้ได้ ผมจะเอาโปเกมอนของผม battle กับเพื่อน เพื่อทำให้มันเก่งขึ้น
จะว่าไปฮิโนอาราชิลุยโปเกมอนป่ามานี่หว่า พาไปรักษาหน่อยดีกว่า
Communication Center ชั้นบนเพิ่งจะสร้าง แต่พวกเขายังกำลังทำให้เสร็จ
คอมเครื่องนั้นให้เทรนเนอร์ใช้งานฟรีเลย
ต้องขออภัยจริงๆค่ะ เรากำลังทำงานในชั้นใต้ดินอยู่ ยังไม่เปิดให้คนข้างนอกเข้าค่ะ โปรดกลับมาทีหลังนะคะ
เยี่ยมไปเลย ฉันฝากโปเกมอนกี่ตัวก็ได้ และทุกอย่างฟรี
สวัสดี และยินดีต้อนรับสู่โปเกมอนเซ็นเตอร์ค่ะ เราจะฟื้นฟูโปเกมอนที่เหนื่อยของคุณให้กลับมาแข็งแรง สนใจจะรักษาโปเกมอนไหมคะ
ฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะ ขอยืมโปเกมอนสักครู่นะคะ ขอบคุณที่รอค่ะ เราฟื้นฟูโปเกมอนของคุณเสร็จแล้ว กลับมาอีกครั้งได้ทุกเมื่อนะคะ
ขอบคุณครับ แล้วก็ซื้อมอนสเตอร์บอลด้วย
ตอนฉันเดินในหญ้าสูง โปเกมอนแมลงทำให้โปเกมอนของฉันติดพิษ ฉันก็เดินต่อนะ แต่โปเกมอนของฉันก็ดูแย่ลงเรื่อยๆ นายควรพก antidote ไว้นะ Monster Ball หมดแล้ว เมื่อไรเขาจะมีของมาเติมนะ
อ้าว หมดเหรอ
ยินดีต้อนรับครับ ต้องการอะไรไหมครับ
ไว้มาใหม่อีกนะครับ เอาละไปกันต่อ
เดี๋ยว
อาจจะ
<laughs> มาทันพอดี ฉันลืมไปเรื่องหนึ่ง อันนี้ของอีกอย่างจากฉัน รับไปสิ
ผู้เฒ่าไกด์ส่งการ์ดแผนที่ให้โปเกเกียร์ของฮิบิกิ
เธอจะเห็นแผนที่ทั้งหมดของภูมิภาคและจุดที่เธออยู่ โปเกเกียจะมีประโยชน์มากขึ้นเมื่อเธอเพิ่มการ์ดเข้าไป โชคดีกับการเดินทางนะ
ขอบคุณมากครับ ถนนหมายเลข 30 ฮิบิกิ เด็กหนุ่มจากวาคาบะทาวน์ได้รับฮิโนอาราชิจากศาสตราจารย์อุสกิ และได้รับการไหว้วานให้ไปหาผู้เฒ่าโปเกมอน จนเดินทางมาถึงโยชิโนะซิตี้ ขอบคุณที่รับชม หากชื่นชอบโปรดกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ